สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุภูสุขกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดียามค่ำครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับหลังจาก ที่ทีมงานเฮาไปทำการไลฟ์กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมขึ้นเดือกตีสามครับ แล้วก็เก็บของครับกลับมาบ้านครับกลับมาที่อุบลราชธานีมาที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ผลละครับ เมื่อคืนนี้ก็มวนกุ๊บทิพย์ครับผมอ่า ผลละพอกันไหมครับวันที่สิบหก สิบเจ็ดผลแล้วครับสิบหกจะเดินทางไปทำการซ้อมใหญ่ครับไลฟ์กลุ่มปิดนาฬิตาไลฟ์ครั้งที่ร้อยสิบแปดวันที่สิบเจ็ดอีกหมื่นหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้คนก็ไลฟ์ครับคนเขากลุ่มไลฟ์แล้วครับเนาะเมื่อคืนนะครับ อ่ะเมื่อคืนกับมวนกุ๊บที่ผู้เพิ่นกิน ผู้บ่กินกับผมบ่ได้กินน้ำเขาครับบ่ได้มวนดอกครับกะมวน ฟังเพลงกับมวนครับผมนะครับ บรรยากาศช่วงนี้หน้าฝนครับฝนที่ตกอีกแล้วครับ ครับ ครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับอยู่ที่โกดังบนสายยันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับใครสนใจติดต่อเวทีเครื่องเสียงครับทุกสิ่งทุกอย่างมอดอกมอร่ำครับนักดนตรีดนตรีครับแดนเซอร์มีเบิร์ดครับ รถแห่หน่อยเฮ็ดใหญ่พับจอ แอล อี ดี จอหนังใหญ่จอหนังหน่อยก็มีครับต้องการแบบไรสนใจติดต่อได้ครับเพราะว่าทีมงานเฮานี่ว่างครับว่างว่าง ดีแต่น้อยผมนี่แหละครับที่มีงานแน่จังน้อยมีงานคืองานไหลครับอาทิตย์ละหนึ่งงานครับผมอยู่ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์อาทิตย์นี้มีสองงานครับผมโอ้ก็ดีขอบคุณขอบคุณครับบอสแพรบอสบิ๊กครับที่ มีงานให้เฮาพอได้จุนเจือ ครอบครัวครับผมพอได้มีเงิน ใส่ช่วงนี้เนาะครับเนาะธรรมดาครับช่วงนี้ไผก็บ่ค่อยมีงานกันหรอกครับผมเพราะว่าเป็นช่วงใกล้จะเข้าพรรษาแล้วก็เป็นหน้าฝนน้ำแน่ครับผมเนี่ยบอกมาหลักฝนก็สิตกอีกแล้วครับโอ้ รักษาสุขภาพนี่นะครับทั้งพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับผมนะครับช่วงนี้หน้าฝนครับ ระมัดระวังพายุส้น ร้อนน้ำแน่ แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยร้อนไม่ได้หรอกมันจะร้อนแน่กับฝนตกหรอกครับ นี่ครับฝนก็จะมาแล้วอยู่ที่บน ที่บ้าน ดอนจิกตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผมฝนก็จะตกครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ระวังฝนนะครับเด้อ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำแน่อ้าวพายุไก่ตะลิงไก่ เขาเขานะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศยามค่ำครับทักทายกันเนาะครับเนาะ ช่วงนี้งานกับบ่หลายบ่ ก็มีแต่งานไล่พอได้ไปอืมก็ดีครับผม อะไรทุกเสาร์ก็ดีครับเพราะว่าทีมงานเขาก็ได้มีงานเนาะครับเนาะ อ่าบางคนก็ไปรับจ้างทั่วไป ไปทางอื่นก็มีนะครับไปมาจากงานแล้วก็ สามารถไปรับงานได้ทางอื่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ได้เบิดนะครับ เอ่อ ตอนนี้ทีมงานก็ได้อยู่หาหกคนครับผมบ่ว่ากันช่วงนี้บ่มีงานเนาะครับเนาะก็แตกย้ายกันไปหางานทำอ่า ทุกคนต้องมีภาระหน้าที่ทุกคนนะครับ ความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างครับผมจานหมูครับ นี่ครับเจ้าของหนังจานหมูหนุ่มพเนจรคือไปน้ำเขาเหรอครับ นะครับอาจารย์โมหนุ่มพระเนจรครับ นะครับทีมงานอยู่นี่ครับไป อยู่ทางไกลกับพักอยู่นี่ครับกินข้าวอยู่นี่ครับนะมีห้องครัวมีหยัง ที่อยู่ที่นอนมักหม่องใดก็นอนทั้งรถทั้งล่านอนเมื่อห้องก็มีครับผมมาสะดวกสบายห้องน้ำห้องในไฟฟ้ามีใส่ครับผม อาหารการกินก็สุดยอดครับเพราะว่า พี่ก็ดูแลครับเพราะว่ามีงาน ก็อยู่นี่ครับอยู่ร่วมกัน นะครับฮักกันแพงกันมีหยังก็แบ่งกันกินครับ นี่ครับ อ่ะ สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับ ก็ดีใจที่ผู้กับผู้มีงานนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับผู้บ่มีงานสู่ต่อไปสำหรับอาชีพคอนวอยอาชีพ เวทีเครื่องเสียงครับอ่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะต้องทำใจกัน เอ่อยามมีงานก็ต้องลุยกัน ช่วงนี้มีงานก็จอดเต็มเหมือนกันครับอีกโกดังเต็มโกดังครับนี่ครับ อ่านี่ครับนี่ครับอาจารย์โมโนพจร ของห้อยว่าว่าแบบฝนมาแล้วครับเด้ออ้าว โอ้ยฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยอ้าว ทักทายกันซ้ำนี้เนาะครับเนาะอ้าวขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ